สวัสดีครับผม นี่วันหยุดครับ เดี๋ยว มาหาปลาไปใส่ช่องฟิตไว้กันครับ บ่รู้ว่าสิได้หรือเปล่านะครับ ส่วนมากบ่ไปก่อนมันสิแห้วนะ เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งครับผมนี่ ซื้อเหยื่อมาแล้วครับ นี่ครับ บ่อหลังบ้านครับ สิมาหรือเปล่าก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม ว่ามันจะคือหรือเปล่าพี่น้อง ไป โอ้ย เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยจะแห้วจริงๆ <laughs> โอ้ วาสนาหาปลาก็สิบ่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย มิดซีรีอยู่ โอ้ยมีปลาเลยเว้ย มันบ่มีปลามีอยู่ครับแต่มันบ่กินมันรู้ เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งครับได้นั่งเบิ่งอีกจักหน่อยกัน เป็นตา ได้กับข้าวญ้อนบ่ มุมตลาดบ่มื้อนี้ นี่ครับ
อ๋อเอาไว้ล่ะ ยังไม่เคยตกปลาเอาแน่ลองก่อน เองโตแล้วอ่ะตกจะเห็นไม่ได้ หมาไปไปเลย
แล้วก็ จริงๆปลาช่อนอันนึงตัวหนึ่ง
เฮ้ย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 
อืม อ่ะติดแล้ว
เชี่ยขับเหรอวะ
โอ๊ยตัวเดิมปะน่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ตัวเล็กกว่าเดิม
ไม่ตัวใหญ่ ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้โหตัวเล็ก มันไม่ใช่ตัวเดิม
สวายสวาย
ทำไมของเมื่อกี้ไม่ติดอ่ะ ทำไมของว่ามันติด
ปลานิลไปไหนหมดเนาะปลานิลเนี่ย
โห เราเคย โหเราได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่กว่าพ่อเราอีก
แต่ครั้งนี้พ่อไม่กี่ชนะแน่
ไม่ชนะหรอก
ไม่เหลือ
ไม่ไม่ชนะหรอก
ไม่เหลือ
ผมบอกคุณจะเลยไปลอง ลองลอง
โดนโดน โดน
ไม่ไม่ไม่มอมมอมมอม
เรื่องก็ตกก้นมันมีลึก
หรือว่าถีบลงน้ำแม่เลย
ไปจะถีบไปลงน้ำอ่ะ
ตัวเล็ก ประเด็นคือตัวเล็กกว่าเดิมอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะ ตกใจหมด ทำไมต้องปล่อยด้วยพ่อ ทำไมพ่อต้องปล่อยด้วย
มันกินไม่ได้ตัวเล็กเกิน
ปล่อยไปก่อน โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้ว อะไรเอ่ย สวายใช่ไหมสวายน้อย น้ำหาย นี่ครับ สวายน้อย นี่ครับ ไปครับ อืม ตัวขอไป นี่นะมา นี่ครับ ตัวนี้ไซส์พอได้ครับ ปีดเลย อะไรเอ่ย ปลาดุกจักจัก ปลาดุกหรือเปล่า เปล่าปลาดุกหรือเปล่า อะคือมาแล้วครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก นี่ ปลาดุกครับปลาดุก สวยแล้วเจอตัวแล้ว เจอตัวมานานเอ้ย โอ้ยกินได้ไหมเอ้า โอ้ยกัดเนาะ ต้องลงครับต้องลง โอ้โห มาดูครับ หืม โดนอะไรซัดไม่รู้ครับในหาง ดุนเลย ปล่อยนะครับปล่อย ไข่ด้วย นี่ครับดูไข่ ปล่อยดีกว่า เยี่ยมครับ ได้ปลาดุก เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนครับตรงนี้แดดไล่แล้วร้อนแล้ว เดี๋ยวไปนั่งข้างล่างอีกต่ออีกสักหน่อยครับ